เจ้าคุณโก้งน้องไง
งงไอ้โก้งคืออะไร
เอาละเอาละเอาละ เบาๆลูก
สมบัติผัดกันอมไหม <laughs> ยีราฟยีราฟ
สรุปไอ้ชุดที่เอามาได้ไหม
น่าจะใส่ได้เห็นเชอรี่บอกว่าใส่ได้
อันไหน
ที่
ที่แม่ซื้ออะ
เออ
ได้
อือหือ อ๋อชนกันแล้วชนกันแล้ว
เดี๋ยวเจ้าคุณยกมือตบพัวพัว
อืม
นั่นนั่นเฮ้ย
อ๋อโอ้ย
เฮ้ยเจ้าคุณ บอกแล้วเฮ้ยจิกตา ไอ้ เอ๊
สู้